สวัสดีครับพี่น้องปองไปสวัสดีครับท่านผู้ชม ทางช่อง YouTube ช่องชีวิตจริงของธงชัยใน YouTube นะครับ วันนี้นะครับ พามาดูทุ่งนาอีกแล้วนะครับ สายทุ่งนาครับสายทุ่งสายท่า สายปลา <laughs> หมูเป็นปลานะครับเป็นทุ่งนา พามาเบิ้ง ความสวยงามนะครับโอ้น้ำเต็มทุ่งเต็มท่า เป็นน้ำฝนแล้วเนี่ยพี่น้องเป็นตะเงินบ่ น้ำจากใต้ดินนะครับน้ำจากโซลาร์เซลล์นะครับ บ่อบาดาล นี่ เพิ่นบ่ได้เสียเงินนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์สูบเลยนะครับ มาเบิ่งผักสวนครัวเพิ่นนะครับปลูกบัก อย่างเนี้ยบักฟัก บวบนะครับเป็นบวบหอม แต่ว่าบ่ค่อยสมบูรณ์นะครับไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ มันบ่ค่อยสมบูรณ์เท่าใดนะครับ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ลูกไก่ลูกกาเพิ่นนะครับ นะ สระน้ำนะครับ โอ้มีอย่างน้อวะนะ สิลงป่าบ่น้อเนี่ย อันนี้เป็น มัน มันแดงนะครับมันเกลียวแดง ต่อทอมาใส่ยางดีเลย เอามาถือขนาดอยู่ว่าหมดเนี่ยเนาะ <laughs> เอามาถือขนาดอยู่ว่าหรอกครับผมครับ
คือตัว ป่าวิไลวะ
มีอยู่ก็ล่ะมือหันเอามามันเอาตาห้างมาใส่พวกอย่างวะ มันรอดเบิดบูอยู่ ปลาบัวใหญ่ปลากำลัง สี่นิ้วนี่นะ
เฮ้ยตัวตัวเท่าหรอกสินะ
โทรหาอยู่จะอีมาหรือบ่มา
มาดูวะ ผมไปเยอะขึ้นเลย
อืม บอกยักออกบ้านนี้สมมุติไม่มี ไวไฟ แล้ววะ มันเล่นเน็ตอ่ะ
โอ้
นอนโอ้ลนสาเล่นเน็ตเฉยนะเราสมมุตินะ
ยานั้นโลกนี่ขึ้นมา
เออ
เจ้าเหล่าก็บ่ทำหาจักเจ้
<laughs> โอ้มือเสานี่ฮอนขนาดตกอันนี้มาใครได้เป็น มีก้อนขี้ฟ้า บังได้นะ สันแล้วโอ้ยฮอนคักพี่น้องเลยพูดนะ พูดนะ ถ่ายก้อนขี้ฟ้าให้เบิ่งเล่น กลางตะไคร่กลางมองพี่น้อง บ้านผมเอิ้นด่างนะครับ ทางภาคกลางเขาเรียกว่ามองว่าซั่น แต่ว่าบ้านทางนี้เอิ้นด่างใส่ด่างนะครับ ด่างตาฮีตาตาที่ตาหางก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะ ไปชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนพี่น้อง เมื่อกี้เราใส่ไว้วันนี้ย่างไปเบิ่งว่ามีทึกบ่นะครับ ไปดูเดินไปดู อย่างมาของเก่านี่นะ จะได้เนาะ เป็นคือใดติดบ่ โอ้โหไปว่าเอาทื่อขนาดมันมาซะนะ จากเซนนะเนี่ย แปดเซน
โอ้ย ที่ไรคนนี้
อืม หันในกลางสุดซ้ำไป
สุดแล้วแล้วพวกผู้ขืน
ติ
แล้ว
โอ้ดีเนี่ยตัวหนึ่งอะ
อบตเท่าลอยมาปะมันนะ
โอ้ยานบุขือ
ดี ใครไม่เฮ็ดให้ใส่เขากินให้นะ
จังว่าคาดพอขัวอยู่เนี่ย
บอกนักการโทรเอา อัน โทรว่าอันนี้สร้างโทรเอานักการมาหรอก
บุติดโหแล้ว
หืม
บุติด
ดี
โหบุติดเลย
อ๋อคือเราคือพ่อหมาโอ้ตัวเท่านะ
จังวะ
แต่ขึ้นฮอดเท่าเหล่าแล้วก็อ่ะไปขึ้นฮอดมัน
โอ้ น้องเอ้ย
นะป่าน้อยก็ทึกนะครับ
อืม โอ้กำลังปิ้งดี
อ่า
ตรงนี้พูดนะ โอ้
ปวดกิน <laughs> เอาแต่ปลาปลาในว่าเอา
อืม อืม
ปลาตะเพียนกับปลานิล
ว่ามัน เทือกถูกถูกฝุดพี่น้องเอ้ย นั่นนี่ไม่แล้ว พูดนะพูดนะ
นะ
โอ้ในเหนียว
โอ้นะ
ยางเสียปะเนี้ย
ตัวนี้ปล่อยมันนะ
อืม
เรียก
โอ้กำลังงามเท่านี้เนาะ
โอ้ นี่
ปลาได้จากเดือนสี่เดือนสามเดือนไปเนี่ย
เบื่อดำ
มันสถานได้โดนเถอะ
น้ำดีเลยน้ำก็ดีเลย
อืม ยังไหวอ่ะ
ไม่ใช่ไก่มาสุดแล้วบ่ได้ไล่ประเด็นนะ
โอ้ยดังห้างมาเนาะ
โอ้ยแบบนี้นะ
เรียนต่ำแล้วก็หลุดเรียนต่ำแล้วก็หลุด
รูดเนี่ย
อืม
บ่ได้ขนาด บ่ได้ไล่เยอะเนี่ยใส่แล้วก็
ใช่แล้วก็กู้คืนเลยตี
ขีดคือ
โอ้พี่น้องเลย ที่ผู้ม่านมาผู้บ่ม่านมาเมื่อหันมาบ่ใช่ได้
เนาะ
ใส่ไปไล่ไปแล้วรถเสีย
พูดเลยนะแล้วก็คือ
อืม
ฮะ
ใส่ไปสุดนี้ก็พอใส่แล้วบ่ได้ไล่จังหวะใส่แล้วกู้คืนซื้อเหรอ
อ๋อ วายเอาอีกแล้ว นั่นมีอะไรก้นก็ลืมบอกกันเหรอ
ดูนะ โอ้ มาบ่นักการนะ
โอ้ติดต่อมาได้อย่างว่าฟากไม่เล็กถูกกลับ
อืม
อืมหลักการตรงนี้ เฮ็ดไหนบ่เนี่ย
แต่ก็นำแต่เฮานี่เนาะบ่มีไผมาเดะอืม
ปลาตะเพียนมีไข่วะเต้นเลยนี่เลย ปวดพิ้นปลาไหนนะพวกเอา
เออตอนไหน
พูดนะพี่น้องเอ้ยได้ไหมแล้วพูดนะ โอ้ดึงเอาดึงเอา
ปลาไล่จังเลย
ว่ามันได้ถูกหนึ่งเม็ดถูกห้าสิบเซนรถ
ปล่อยโดดแล้วทีเนี้ย ปล่อยโดดแล้วที
เอาผมพูดซ่าวังใจปะ
สี่เดือนห้าเดือนนี่บ่
นะ
อะไรนี่นี่นะพูดนะ
พูดซ่าวังบ่แม่นอัน ลั่งอันนี้ตินี้บ่แม่นลั่งเกี่ยวเข้ามานี่ติปะ วังปีมอปีใหม่มานี่ติ
ปล่อยล่างเลยนะปลานิลนะ
ปล่อยไปพันห้าร้อยเงินหนึ่งมาถึงปลานิลถึงปลาในถึงปลาตะเพียนเนี้ย
โอ้ โอ้เมื่อนั้นไปอบรมอยู่บ้านโคกใหญ่โอ้ยังลงก็มองกันไหม
พี่น้อง
โอ้ได้ไปปล่อยซะ มันน่ะเราน้อยนี่สิบทุ่งสิวะสิบเอ็ดสิบสองทุ่งซาสมทบอีก สิบห้าทุ่งมันแออัดไว้เงี้ย ปลาในก็ปลาตะเพียนนี่
ว่านั้นแต่ผมวานแห่ที่ตัวเด็กตัวน้อยผมเอาลงแม่นาเพิ่นเรื่อยอยู่
โอ้
นะ ยืนมือกับผมถึง
จังเม็ดนะ
ผมโจกประมาณสามเมตร
จ้างเท่าไหร่เลย
เอาจางสามหมื่นห้าสิครับเป็นโจกดินนี่พร้อมแล้วก็เอาดินไป ไปขวดให้พร้อม ไปคายดินให้พร้อม
ปลาปลามันน้อย
มาเบิ่งปลาพี่น้อง ได้หลายอยู่เด้เมื่อกี้นะฮะ อันต้มก็ต้มแล้วนะครับนี่ ดูนะ ปลามีแต่งามๆเลย โอ้ อันนี้มุมนี้มันย่างมาเนี่ย ย่างปลาย่างปลาพูนะ
มันน่าอยู่ในตัวอย่างบ่มี
พูนะ
เตรียมยาถึงแล้วนะ
โอ้โห พูนะ
เตรียมยา
บรรยากาศ หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยกินข้าวสวยกัน
เกี่ยวคือกัน
นะครับ นี่ก็
เตรียม
เตรียมไว้ย่างนะครับอันย่างนี่บคุดเกล็ดดิใส่ตะเกียย่างเลยเนี่ยเออ
บ้านตองตรงติด มะกรูดติด ต้นใหญ่หรือยัง ที่เอามาคือได้เยอะ
โอ้ใหญ่แล้ว
เอออันตอนกิ่งไว้ให้หน่อย
นี่ยังมะกรูดดิ
ยายเอาไปขายทุกวันตรงนี้นะ
มะกรูดดิ
เออเก็บใบเก็บครับเมน มีสองต้นหนึ่งดิ
ตอนตอนกิ่งไว้ให้หน่อย
อ๋อ
ตอนแบบรุ่นใหม่นะท่าน รุ่นใหม่นั้นขูดขูดแล้วเอาเอาไอ้เทปใส่แล้วพันเลย
อ๋อ
ได้บ่ฮะ
ได้
บ่ต้องเอาดินใส่ติ
มัว
โอ้
มะกรูดอยู่บ้านผมมันโต เป็นมากกันหลายครับ ใบอยู่บ้านผมมัน
มากัด
มาพูดลงเม็ดแล้ว
หล่นเต็มดินแล้วล่ะหึ
พูดเลยครับพูดนะ
มามาย้ายก็ได้ย้ายย้าย
ให้นาเนี่ย
ฮวนเอาครับแม่นี่แหละ
เออให้นาเนี่ยลงเม็ดแล้วกระต๊อบเลย
ส่งให้ผ่านเลยเถอะ อันนี้บ่ได้ย้ายดีว่าติ
ครับ
อันนี้ก็เอามือล็อกเอาที่นี่ก่อน
พี่น้อง หน้าปุ่น
พอได้ครับไหนที่บอก
ฮะ นะเออนะ อ่ะพี่น้องครับ เอากัน สียายกัน
นั้นนั้นแต่ว่าอีมาแล้ววะ
เอาข้างในหรือข้างนอก
ฟังไม่ได้แล้ว
เอ๊ะต้มก็เริ่มหอมๆแล้วนะ นี่อ่ะลองเอ้ย สุดยอดเลยคุณนะ ข้างนอกก็ฝนตกครับนี่จะให้ดูข้างนอก มานะ ฝนตกป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บอยู่นั่นนะ ปรุงเสร็จแล้วนะครับพริกเกลือมะเขือปลาร้าโอ้ปลาร้าไม่ได้ใส่ ใส่แต่เกลือนะครับเกลือรสดีแล้วก็ ชูรสนิดหน่อยนะครับ นี่ลูกโดดนะครับ ใส่ลูกโดด แหมปวดบัวบัวบัวเลย
เอาฟังเรียกเดี๋ยวนะ แล้วกินกินวะ
โอ้บรรยากาศดีครับฝนก็ตก
แต่นิดเดียวก็ยังได้กินแล้วใบใบมะกรูดมะกรูดอ่ะ
ฝนตกใส่ผักเข้า เอานะพี่น้องเอ้ย ฝนตกตอนเที่ยง
งานแย่งว่ามะกรูดเยอะกว่า
สุกแล้วครับพี่
นี่ไง
ว่าไม่ยกกัน
น้องสุกแล้ว
นี่สังเกตดิพระพระเอ๋พระ
อืม อืม
ความเปิดโก
ยาไหน
นั่นไปหันเมาเลยนะ
อันนั้นหนังสังเกตนี่เอ๋พระอันนั้น
อืม ย่างครับย่างมันเนี่ย
พูดแต่แห้งแบบละละละเนาะเป็นอย่างนี้ไล่ไปไปอย่างว่านะเป็นอย่างหรอก
เสียไป อืม
ข้าวสวยแซ่บๆย่างปลา
บ่เมานะกินยุก เบียร์นี่
มีปลานิลน้อยนะครับกำลังเป็นนุ่ม
โอ้เนาะ
ปลากำลังงาม
ตอนกินเหล้าก็ลืมไม่เพิ่นได้ตอนกินเบียร์ไม่ได้ลิ้น
อืม อืม
บ่ผิดนะกินไม่ตัวเด้
อืม
เราเบียร์เราบริให้กูถึงสู้ก็ได้ละที
อืม
อืมเวลาเหล้าลิ้นให้ตะกู
อืม
อืมอยากลองมึง
อืม นี่ครับพี่น้องยั่วๆเลยนี่อืม อ่ะ หาข้อทา สุกแล้วต้มปลานะ
สุกว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะค่อยมาปรุงทีหลังวะ
อืม
ขาดเรือยังวะ
ตัก
อ๋อแต่ฝนตกกับน้ำก็ไล่มาเพราะงั้นน้ำก็ไหล
ตักตัวใส่แล้วก็
อืม
จังคอยอัน
เฮ้ย
ยังแดดขึ้นมา
อืม
จะคอยอันตะแคงหม้อเทน้ำใส่เลยมันนะ เรื่องนะเว้ยขัก
โอ
อืม้
คุณอ่ะโอเค
อืม
อย่างละอย่างละสองตัวคนวะ
เป็นยังอีก
อืม
เป็นยังอีกจะไม่ได้กินเลยลาปากเจ้าใช่ปะ
อืม เพราะ
เพราะว่าอยากเอาตัวเท่ามากิน
พูดนะ
เราได้กินต้ม
น้ำเนาะ
อืมมาเนาะ
ปลาดีๆเนาะ
บ่อยากเรามากินน้ำเยอะตัวเท่า
อืม
เอา
นั่นข้างหมูซ่าไว้ให้มาเอาไงแม่ตัว
อืมฮ้อนฮ้อนฮ้อน
สิเป็นเลสเลย
ซ่าไปย่างว่า
อืม
เทพจังวะ
อย่างในการ
สิมตัวปะเนี่ย
สื่อความร้อนเร็วกัน
อืม
เดี๋ยวมองคนคนอะไรก็
แล้วเลย
คนตั้งไว้แผ่นซี่
สิมพี่น้องสิม
โอ
หาป้ลาก็
โหผู้ถอย
ฮะ
คักเด้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นนี่ใส่
พอแล้วบ่เอารถบ่เป็นหยัง
โบม
เอาคีบออกก็ได้นะ
มันมันดีปลาตะเพียนเนี่ย
บ่มีละป่านี้เพราะนั้นคือว่ามันถึงป่าอันนั้นมัน
ดี
อืม
สุกแล้ว
กลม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  อืม
คือฮ้อนวะโอ้มันอันที่อันนี้วะเป็นไดฮ้อนนะ
เข้ามา อืม
ใช่บ่
ลองเบิ้งลองเบิ้ง
อ่ะเปรี้ยว
ส้มบ่พอเนาะ น้ำมันไหลหมด บักหนาว บักหนาวหวดใส่อืม
<coughs> ที่เบอร์เมืองหนาวช่องติดข้างล่างด้วยมีบ่
น้ำปลาพร้อมกัน
อ่า
<coughs> น้ำปลาแบบพร้อม
โอ้แซ่บอันนี้
เอาครับพี่น้องครับ ขอบคุณเด้อที่ติดตามรับชม